เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ว้าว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  วันนี้ยายนุ้ยจะพาต้มปลาร้าสูตรหัวเชื้อพรีเมียมนะคะ
สวัสดีค่ะ ยายนุ้ยปากปลาแดกมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พามาต้มน้ำปลาร้าสูตร18สูตรพรีเมียมสุดๆค่ะ ติดพี่ก้องไว้ตั้งแต่หลังปีใหม่นะคะ ก่อนปีใหม่ว่าผิดก่อนปีใหม่ค่ะ ไม่มีเวลาพามาต้มเลยค่ะ วันนี้อ่ะพาทำก่อนเนาะเดี๋ยวมาคุยกันค่ะแล้วมาบอกขั้นตอนวิธีการทำสูตรปลาร้าของยายนุ้ยนะคะ เหมือนเดิมค่ะปลาร้าโหน่งนะคะ วันนี้ยายนุ้ยใช้8กิโลนะคะอ่ะต้มหม้อเยอะๆหน่อยจะไม่ต้องต้มบ่อยนะคะ ตุ๋นไฟถ่านนี่คือปลาร้าหลักของเรานะคะ ใครไม่รู้จักปลาร้าโหน่งปลาร้าโหน่งก็คือน้ำปลาร้าหอมๆนะคะ มีปลาซิวแก้วปลาซิวลอยปลาเล็กปลาน้อยปลาสร้อยลอยอยู่นะคะอ่ะเด็ดเอาให้พี่น้องดูเนาะอ่ะเป็นปลาร้าโหน่งเป็นตัวยังไงอ่ะไฟจะขึ้นแล้ว เตรียม ของมาโอ้ยกลายเป็นนี่ก้างหมดแล้วค่ะนี่ เป็นก้างหมดแล้วอ่ะยายนุ้ยต้มไว้รอกำลังหาว่าอันนึงก็ต้มไว้กำลังหาวัตถุดิบอ่ะมาต้ม นี่ก็คือปลาร้าโหน่ง อันแรกนะคะสำคัญมากปลาร้าโหน่งของเราสองนะคะสองก็คือกะปิตากุ้งไทยค่ะ กะปิตากุ้งไทย ปริมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวยายนุ้ยบอกนะคะ อยู่ใต้คลิปแต่ตอนนี้8กิโลยายนุ้ยใช้ประมาณ250นะคะ กรัมนะคะ ไม่ใส่หมดจะซื้อกระปุกเล็กพี่น้องบ่แนะนำไปซื้อกระปุกเล็กมันแพงกว่ายายนุ้ยชั่งประเมินแล้วค่ะกุ้งไทยกระปุกใหญ่ๆไปต้มหลายเทื่อค่ะกระปุกนี้แค่115บาทนี่ต้มได้3-4เทื่อคุณค่ะเนี่ย3-4ครั้งก็เลยเอากระปุกใหญ่นะคะ ต่อมาน้ำกระเทียมดองนะคะ เอายี่ห้อไหนก็ได้แต่ชิมรสแล้วให้รสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ1ขวด1ขวดใหญ่นี่บางที่ก็900 ml บางที่ก็บางเจ้าก็800กว่า ml ตอนนี้จะเป็น860 ml ค่ะ ใช้ได้ยายชิมยายนุ้ยชิมยี่ห้อนี้ใช้ได้ค่ะ ต่อไปก็อีกวัตถุดิบหลักหนึ่งของเราก็คือ อันนี้คือเครื่องปรุงนะคะ ก็คือน้ำตาล ปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยค่ะยายนุ้ยใช้ครึ่งของครึ่งกิโลก็คือ250กรัมเท่ากับกะปินะคะ ต่อไปมันพรีเมียมสูตรที่18แตกต่างยังไงนะคะ วัตถุดิบที่เป็นใบของเราก็จะมีใบมอน มีใบมอน ใบกระถินแล้วก็ใบเตย แต่ตัวนี้ใบหมอนของเราจะ หน้าแล้งค่ะ หน้าแล้งจะไม่มีใบเท่าไหร่เนาะจะเป็นใบแก่ๆแต่เราก็ต้องเอาก้านมันมาด้วยค่ะ กิ่งก้านใบนะคะข้างล่างนี้กิ่งก้านใบตัดมาค่ะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมอีก นี่คือขั้นตอนของการต้มปลาร้าของเราเหมือนเดิมนะคะการถ่ายคลิปของเราก็เวียนหัวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเพราะว่า อัน แม่ค้าเนาะไม่ได้ไปเรียนตัดต่อมาค่ะพี่น้องให้ตามยากง่ายเนาะพามาแต่อยากมาแบ่งปันสูตรความอร่อยให้พี่น้องเบิ้งอ่ะต่อไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาล น้ำนี้เดือดแล้วใส่น้ำตาลเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ อันนี้ก็ถ่ายไปด้วย อันนี้ไปในน้ำค่ะพี่น้อง เรามาดูสูตรที่ว่าเราจะต้มน้ำเนี่ยอันนี้จะ พลิกแพลงใหม่ไปเรื่อยคือต้มน้ำปลาร้าให้มันร้อนก่อนค่อยใส่ วัตถุดิบแต่ละอย่างลงไปเรื่อยๆจะไม่เมื่อก่อนจะใส่พร้อมกันแล้วก็ตุ๋นทีเดียวเนาะแบบนั้นก็ง่ายค่ะง่ายง่ายง่ายค่ะ อันนี้ยายนุ้ยต้องถ่ายกล้องอะไรไปด้วยก็เลยต้องทำทีละขั้นตอนอ่ะต่อไป น้ำกระเทียมดองค่ะ1ขวดไปเลย แต่ละสูตรนี้จะไม่ใส่น้ำนะคะ จะไม่ได้ใส่น้ำเปล่า แล้วก่อนจะใส่น้ำเปล่าด้วย แต่สูตรนี้เราจะเป็นหัวเชื้อเลยค่ะ สูตรนี้ใส่ไปขวดหนึ่งเลยค่ะ ต่อไป กระเทียม กระเทียมที่ไหน ไปคือวัตถุดิบนะคะ ชาตามือนะคะ ประมาณ50กรัมค่ะ ใส่เข้าไปในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวยายนุ้ยพาใส่นะคะ จะมาดูวัตถุดิบก่อนค่ะ250กรัมนะคะ ประมาณ นี่ค่ะ กระบวยใหญ่ๆนี่ค่ะกะเนี่ย250กรัมประมาณนี้ บุ้มลงไปแล้วค่ะ คนทีนี้คน คนให้ทุกอย่างเข้ากันไปเรื่อยๆค่ะ สูตรนี้นี่หอมนัวเข้มข้นค่ะกลมกล่อม นี่ใบบ้านก้านหมอนก้านกระถินนะคะ ใบจะไม่สวยค่ะ เพราะว่ามันแรง แมงมันเจาะ มันจะมีหนอนมาเจาะหนอนหม่อนนะคะ มาเจาะอยู่ หนอนตัวเล็กๆตัวนี้ ก็ต้องเอาออกก่อน ใบ หมอนใบกระถินใส่ลงไปล่าวลงไปค่ะ ล่าวลงไป ชาไทยยังไม่ใส่ตอนนี้นะคะ ใส่ตอนเสร็จสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนต้ม ใกล้จะเสร็จใกล้จะสุกค่อยใส่นะคะ ตอนนี้ใส่ตอนนี้ก่อน โอ้ยขอโทษขออภัยพี่ก้องนะคะ ที่ติด ไม่ได้ถ่ายให้เลยค่ะยายหนุ่ยอยากคักตอนนี้ก็มีโอกาสทำแล้วเนาะพี่ก้องไม่ทราบว่าได้วัตถุดิบต้มแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงไม่เห็นโทรบอกยายหนุ่ยเลยค่ะว่าเพิ่นไปหาวัตถุดิบอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองอยู่ค่ะ แต่ว่าได้จังใดบ่ได้ต้มจังใดเนาะก็เลยว่าโอ้ยหามันหาหม่องต้มยากพี่ก้องสะดอกหนูนี่อยู่ระยองนี่ต้มในป่าไปหาต้มในป่าพุ่นดอกย่านไข่บ้านเขาเหม็นนะปัญหาของแม่ค้านี่ค่ะปลาร้าส้มตำนี่ก็คือนี่ค่ะ ถ้าใครไม่เกรงใจก็ต้มได้อยู่เนาะแต่ว่าเราเกรงใจอะนะต้มมันทุกวันมันก็รบกวนข้างเคียงเขาก็เกรงใจเขาก็เลย ใช้ปลาร้าขวดแต่ใช้ปลาร้าขวดแบบ มันก็ไม่โอเคอะค่ะพี่น้องเขาก็ส้มตำเขาก็อยากมีเอกลักษณ์ของเจ้าของเนาะอยากมีสูตรของเจ้าของส้มตำปลาร้ากินตรงไหนก็บ่แซ่บพอนี่นะก็คือมาตรฐานมันสูงโพดนั่นละยายหนุ่ยเกิดเป็นยายหนุ่ยปากปลาแดกนี่มาตรฐานมันสูงโพดค่ะมันต้องอะไรมันก็ต้องอร่อยถ้าอร่อยก็ต้องอร่อยกว่าคนอื่นเขา ถ้าแพงก็ต้องถูกกว่าเขาอีก บ่สูงไม่แข่งแพงเลยค่ะแข่งถูกแข่งพ่อไปมาไปละค่ะกำไรมันบ่มีดอกสำหรับคนเฮ็ดนะคะยายนุ้ยบอกเลยยิ่งยายนุ้ยทำนี่ร้านอื่นเป็นร้อยปริมาณให้แค่นี้ยายนุ้ย50 60เท่านั้นล่ะ ขายของเอาหยังดอกทุกมือนี่ก็ยังว่าอยู่ เอาทำให้ดูนะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะใบเตยใส่ตอนไหนแล้วนะคะใบเตยก็ใส่ใกล้จะสุกแล้วค่อยใส่ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ใส่เดี๋ยวความหอมมันหมดก่อนตอนนี้เคี่ยวไปนะคะเคี่ยวไฟถ่านตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้แล้ว30นาทีถึง45นาทีนะคะเบื้องไฟมันยุบหมดละพี่น้องไฟมันยุบเอาไว้โดนหลายกับบ่ได้เด้มันเค็มมันแห้งมันเค็มเพราะเราสูตรนี้เราไม่ได้เพิ่มน้ำนะคะเราจะเอาแบบสูตรหัวเชื้อสำหรับต้มตัวนี้แล้วเราก็ไปผสมกับปลาร้า ตำมั่วอีกทีนึงจะไม่ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งมันจะอาจจะโดดเค็มโดดไปแต่ถ้าเราไปผสมประสานกลมกลืนสองทั้งปลาร้ายายนุ้ยหน่อยครึ่งนึงปลาร้า ตำมั่วครึ่งนึงนี่มันจะทำให้นานเบิดวะเถาะมันจะไม่ต้มดูโอ้ย โอ้ยอ่ะ รอก่อนค่ะ30นาทีนะคะ สูตรนี้สูตรหัวเชื้อเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าใครอยากให้ได้จืดๆนะคะ ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ เพิ่มน้ำเลย1 ลิตรนะคะ พี่น้อง แต่ถ้าใครอยากได้หัวเชื้อเอาหัวเชื้อส่วนตัวเนี้ยนะคะหม้อนี้แล้วก็ไปเป็นแบ่งไปผสมกับตำมั่วก็ได้ แม่บุญล้ำก็ได้ หรือว่าเชฟ ไพฑูรย์นะคะ แล้วก็ ยังอีกยายหนุ่ยใส่ ยายนุ้ยจะใช้เชฟไพฑูรย์แล้วก็แม่เหรียญนะคะ ตำมั่ว นะคะมาผสมกับสูตรพรีเมียมตัวนี้นะคะอีกความอร่อยนะคะ อัตราส่วนก็ของเรา1ส่วนนะคะ ของเขาก็ อย่างละขวดว้า บางคนจะงงอ่ะ บางงงหรอกพี่น้องเนาะผู้ใดงงกะ คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันว่ายายนุ้ยในส่วนของ ส่วนผสมของยี่ห้อต่างๆกับหัวเชื้อปลาร้าหม้อนี้อย่างนี้นะคะผสมยังไงอะไรยังไงถามในคอมเมนต์นะคะพี่น้องมันจะไม่ละเอียดจะไม่เข้าใจทันทีแต่คนที่ FC ติดตามมาเบิ่งติดตามมานานนี่รับรองว่าเข้าใจแน่นอนค่ะยายนุ้ยใส่สูตรใดพริกแกงอะไรโอ้ยรับตากหัวยายนุ้ยใส่หยังนี่ค่ะคือ FC แบบ เหนียวแน่นนะคะต้มปลาแดกอยู่10 ปีมานี่ก็ต้มแต่ปลาแดกเขาก็เบิ่งแต่ต้มปลาแดกตรงโดยที่บางคนนี่บ่ได้ต้มซ้ำกับเก่งอะค่ะพี่น้องเพราะหัดไปต้มเองเป็นเลยจำเองไม่ต้องไปโอ้มีอะไรบ้างอะไรบ้างก็คือกลายเป็นอยู่ในสายเลือดเลยค่ะอยู่ในสมองเลยค่ะการดูบ่อยๆนี่ค่ะเนาะ มันก็มีข้อดีอย่างเงี้ยค่ะการดูบ่อยๆปลาร้าเริ่มนะคะปลาร้าเริ่มแตกแล้วค่ะปลาร้าเริ่มไม่มีก้างแล้วก้างอ่อนแล้วออกจากน้ำออกนี่ก้างค่ะพี่น้องก้างขาก้างเหลือแต่ก้างแล้วนะคะนี่แต่ว่าเราต้องการตุนใบหม่อนนี่ค่ะตุนก้านหม่อนนี่ค่ะให้มันออกก่อนค่ะความนัวนี่นัวอะไรล่ะผมคิดว่านัวหัวผงชูรสล่ะค่ะนี่ความแซ่บอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็เป็นยาด้วยค่ะนี่ก้านหม่อนนี่เป็นยาด้วยเลยค่ะพี่น้องเราอยาก เอาสมุนไพรเข้าไปในอาหารเรากินโดยเราไม่ได้กินบ่อยๆเนาะส้มตำนี่ใบกระถินก็เป็นยาได้ค่ะฆ่าพยาธิได้ค่ะพี่น้องโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างที่เอามาใส่นี่เป็นยาเป็นสมุนไพรนะคะเนาะในสัดส่วนที่แบบ บ่น้อยเกินไปบ่มากเกินไปพอเหมาะ อาหารอร่อยแล้วก็เป็นยาด้วยค่ะอาหารเป็นยา ตูนไปจนไฟอ่อนแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมันจะไฟจะดับแล้วค่ะเตานึ่งเนี่ยอ่ะเราใส่สุดท้ายนะคะ ใส่สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วก็คือไม่สุดท้ายท้ายสุดนะคะอ่ะ ก็คือ ใบเตย10 กว่าใบอยู่ค่ะพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้15ใบได้อยู่ ต้องตัดออก เอาเป็นใบไม่ได้มันไม่ สารอาหารบ่ออกความหอมบ่ออกเนี่ยมันออกจากตรงใบเนี่ยออกจากการตัดแล้วเนี่ย ตัดก็ได้ค่ะ ไปแล้วก็เอาทิ้งไม่เอา พอใบเตยใส่ลงไปแล้วพอมันเดือดอีกทีนึงนะคะ เดือดอีกทีนึงก็ ใช้ได้ ใช้ได้เอาไปกรอง อุ้ยผมรู้พี่น้อง ความเข้มข้น ของน้ำปลาร้า หอมจากใส่เตยเข้าไปจาก โหน่งๆกลายเป็นหอมแล้วค่ะ จากโหน่งๆแบบใครรู้จักความโหน่งคืออะไรปฏิว่ายังตอบกันอยู่ค่ะทุกวันนี้โหน่งคืออะไรสัน เราก็โอ้ย หา Google เขียนใน Google ปลาร้าโหน่งคืออะไรด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ขี้ข้านตอบแล้ว อ่ะ ตอนสุดท้ายอ่ะพี่น้องมาถึงส่วนนี้แล้วอ้าวแล้วใบชาล่ะใส่ตอนไหนใส่ตอนนี้เลยค่ะนี่ถ้าใครไม่มีนะคะพี่น้องไม่มีแบบที่วัดว่าจะกำนะคะนี่ทัพพีนี่ค่ะทัพพีนึงนี่นะทัพพีของยายนุ้ยไม่ใหญ่มากนะคะทัพพี กลางๆเลยค่ะไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆเนี่ย3ทัพพี นี่3ทัพพีนี่พอดีเต็มพอดี250 ml ตีไปเนี่ย50 ml เราจะต้มอีกแช่ชาไว้อีกสัก5 นาทีนะคะเราก็จะกรองเลยค่ะ แช่ชาไว้ก่อนโอ้มันบ่เดือดเลยค่ะไฟดับแล้วไปหา ตะเกียบมาก่อน ก็ล้างออกได้อยู่ยาย
ผมก็หนีได้เปียงเลยนี่
ดูน้ำปลาร้าจะได้ที่สุกหรือยังดูค่ะพี่น้อง อ่ะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่สีแดงอ่องต้องแล้วค่ะ แล้วก็ ถ่านเรามันบกมันดับมันแต่ ได้ที่แล้วค่ะ ตุ๋น45 นาทีนะคะถึง1 ชั่วโมงได้ที่แล้ว น้ำปลาร้าเราแดงอองต้องแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างออกมาหมดแล้วทุกอย่างใส่ครบหมดแล้วอ่ะอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชามนะคะ อ่ะนี่ชามนะคะชามใหญ่ชามยักษ์ กระมังนะคะอ่ะดูตรงนี้อันนี้คือกระมัง แล้วก็ที่กรองหยาบ แล้วก็ที่กรองละเอียดนะคะอ่ะอันนี้ตักเลยค่ะ อ่ะตักเลยค่ะ ตักกากออกเลย ใช้ตะแกรงอันเล็กนะคะกรอง เอาก้างออก สูตรนี้ใครต้มได้ยังไงนะคะ สูตรต้มยังไงอะไรมาเกิดปัญหาอะไรมาเล่าให้กันฟังนะคะ พี่ก้องนะคะอันต้มไปจังใดไปเนาะโอเคแซ่บนัวบอมาคอมเมนต์บอกยายนุ้ยหน่อยเด้อค่ะเด้อยายนุ้ยขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อที่ไม่ได้ทำคลิปให้นะคะ วันนี้ยายนุ้ยได้มาเฮ็ดให้แล้วเด้อมาดูแล้วนะคะนี่ค่ะวิธีการที่ยายนุ้ยต้มแต่ละครั้งก็ประมาณนี้นะคะทุกครั้งมันความเป๊ะมันความเป๊ะอยู่ไม่แน่นอนนะคะพี่ก้องต้องบอกว่าบางครั้งเราอาจจะใส่มากกว่าที่ยายนุ้ยบอกก็ได้นะคะ ใส่มากกว่าก็ได้หรือน้อยกว่าก็ได้แล้วก็ลดลงมานะคะเฮ็ดการต้มปลาร้าเนี่ยก็เฮ็ดเหมือนทำกับข้าวนั่นแหละค่ะอร่อยลงตัวเข้าที่แล้วชิมคือการเราเอาชิมเอาลิ้นชิมเนี่ยค่ะว่าอร่อยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาน้ำปลาร้าเนี่ยมาสดกินคือน้ำแกงไม่ได้นะคะไม่เหมือนอาจารย์สิงห์เนาะสดน้ำปลาแดกจนว่าหน้าบวมนะคะจนว่าใจสีบาย นี่อาจารย์สิงห์เลยเราวีรกรรมในสดน้ำปลาร้าจนหน้าบวมตรงนี้คือหน้าบวมเหรอเราชิมน้ำปลาร้าโอ้ยมันไม่ใช่ชิมอย่างนั้นนะคะการชิมน้ำปลาร้าก็คือเอาไปตำค่ะถ้าเอาไปตำแล้วอร่อยนี่คือโอเคคือนัวโอ้คือโอเคนะคะ อย่าไปชิมแบบเป็นซดเป็นน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไตวายนะคะ กรรมวิธีของการของมันนี่ใช้เกลือเป็นหลักเลยค่ะหมักปลาให้มัน น้ำนัวออกมาเนี่ยใช้เกลืออย่างเยอะเลยค่ะไม่งั้นมันก็เน่า อันนี้เรามาลดความเค็มลงเฉยๆเรามาใส่ใบหม่อนใบกระถินน้ำตาลน้ำตาล น้ำ วัตถุดิบน้ำกระเทียมดองเนี่ยค่ะเพื่อลดความเค็มลงมันเฉยๆตัวนี้ค่ะพรีเมียมมากค่ะหัวเชื้ออย่างดีเลยค่ะเอาไปเป็นหัวเชื้อนะคะไม่ต้องต้มบ่อยค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง อ่ะเราจะเทใส่ซ้ำนี่ อ่ะโอเคเราได้นุ้ยเทใส่ซ้ำเนาะ เทใส่ชามนี้นะคะ โดยการเอานี่มากอง อีกตรงนี้อ่ะเทลงไป เนี่ยใส่เตาแล้วค่ะ เรียบร้อย น้ำปลาร้า เรียบร้อยน้ำปลาร้าสูตร18พรีเมียมเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ตำได้เลยค่ะ ว้าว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  หอมนัวมาก เรียบร้อยจ้า ปลาร้า สูตร18ใสจนเห็นต้นไม้ข้างบน เรียบร้อยค่ะน้ำปลาร้า ใสจนเห็นต้นไม้ท้องฟ้าข้างบน ว้าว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 
ดูด แซ่บบ่
แซ่บ
ดูดเร็วๆ ดูดเร็วๆ